คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันพุธที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะครับกับเลขธูปนะครับบารมีหลวงปู่ทวดนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปปู่ทวดนะครับหลังจากงวดที่แล้วนะครับผมก็สายรูดนะครับที่เอาไปรูดนะครับน่าจะได้เฮนะครับแอดคิมเขาไปเห็นเป็น56นะครับแนวทางออก45นะครับบางท่านก็วิ่ง5รูด5นะครับก็น่าจะมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่นะครับบางท่านก็ชอบ5ตัวเดียวนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็จะมาจุดขอโชคนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับแอดมินก็จะจุดเลขธูปให้ FC พี่น้องได้ชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีปู่ทวดนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดานะครับสำหรับ FC พี่น้องที่สนใจคาถาพระคาดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปนะครับอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับยิ่งจะดีนะครับก็มีนะโม3จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังจักกวติยสังมหาจักกวติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะสาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุครับผมเลขธูปบารมีหลวงปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ก็ขอบุญบารมีหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันพุธที่ 21 ธันวาคม พศ 2565 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปนะครับ ปู่ทวดก็สุดแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีโชคนะครับกับเลขธูปปู่นะครับสำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับ ก็เข้าไปรับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันนะครับ ชอบตัวเดียวเอาตัวเดียวนะครับชอบ 2 ตัวเอา 2 ตัวนะครับ ชอบ 3 ตัวเอา 3 ตัวนะครับสำหรับวันนี้ถ้า FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพอเลยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผม สวัสดีครับ